สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับสาวบ้านดงคนกาฬสินธุ์อีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้พามากินส้มตำจ้า นี่จ้า ไก่ย่างจ้าพี่น้อง ไก่ย่างส้มตำไหลบัวจ้ะ ส้มตำสายบัวจ้าพี่น้อง อันนี้หมกปลาซิวจ้าหมกปลาซิว แซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง ลงมือกันเลยจ้า ส้มตำกับข้าวปุ้นพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อ มา สายบัวจ้ะไหลบัวสายบัว แบบบ่ตำก็มีจ้ะ แบบตำก็มี มื้อนี้ตำใส่บักกอกจ้าพี่น้อง ใส่มะกอกลูกนึงเลยจ้ะ มะกอก เอายัง
เอาวางแล้วได้แล้วได้แล้ว
ส้มๆหวานๆเนาะจ้ะ เปรี้ยวๆหวานๆเปลือกมะกอก ไก่ป่งมันบ่ตาย ส้มตำน้ำหลายๆ จ้ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ มื้อนี้พามากินตำไหลบัวจ้า ตำไหลบัวไก่ย่างจ้ะ หมกปลาซิวจ้ะ หมกปลาซิวกินกับข้าวปุ้นเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวบ้านดงนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย